วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2554 วันนี้เรามาดูแปลงผักของคุณน้ำฝนกันนะฮะ เรามาใช้กับผักทุกตัวของคุณน้ำฝนในไร่ของคุณน้ำฝนครับ
ว่าใช้
กับผลิตภัณฑ์ซูเปอร์แม็ก X100 ฝ้าข้าวตัวนี้ฮะ ลองดูสิฮะ ผักเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โอ้โห กับมันละ ผลใหญ่นะดูเดี๋ยวเราไปถาม
สวยมาก
ผู้ใช้คือเจ้าของสวนนะ คุณน้ำฝนนะฮะ
ก็ ใช้ต่อเนื่อง3 ครั้งถึงจะเห็นผลชัดเจนในความประหยัดและความปลื้ม
แล้วตรงนี้ได้ฉีดซูเปอร์แม็กอย่างเดียวหรือว่าฉีดใส่ปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ยโคลนเดือนละครั้งนะคะ
เดือนละครั้งใช่ไหม โอ้โดยมากจะฉีดซูเปอร์แม็กใช่ไหมอ๋อ
ฉีดซูเปอร์แม็ก ระยะ 7 ถึง 10 วันต่อหนึ่งครั้งจ้ะ
โอ้โห
จากก่อนนี้เราเคยใช้เคมีเราจะใช้อยู่3 วันต่อหนึ่งครั้งจ้ะ
อ๋อแบบนี้มันก็ประหยัดปุ๋ยลงไปได้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะจะมีผลผลิตที่ปลอดสารพิษด้วยค่ะ
อ๋อ
ในระยะการห่างของการเก็บเกี่ยวก็มี
แล้วก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้ใช้ซูเปอร์แม็กนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ท้องตลาดนี้ พืชไอ้ผักนี้จะใหญ่สมบูรณ์แบบนี้ไหม
ก็จะต้องรอระยะเวลาที่นานกว่านี้ถึงจะได้ผลขนาดนี้
แล้ว
แต่ณตอนนี้เราสามารถที่จะนัดว่าจะเก็บวันนั้นวันนี้ของขนาดได้เราเร่งตัวนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ฉีดซูเปอร์แม็กไปเหมือนมันเร่งโตได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราสามารถควบคุมผักได้
แล้ว อายุการเก็บนี่นานมากไหมฮะ
ตอนนี้มะเขือยาวเก็บเกี่ยวอยู่ที่3 เดือนผ่านไปแล้วต้นยังสมบูรณ์และน้ำหนักยังดีมากเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ แล้วลูกนี่ดกเยอะไหมฮะ
ดกค่ะดกชนิดว่าเป็นช่อเลยค่ะ
อ๋อ ครับแล้วบวบล่ะครับบวบโอ้ไม่บวบนี่มันพันธุ์ให็ญ่เองหรือว่า
บวบก
เป็น
เบอร์ที่ไอ้ซูเปอร์แม็กนี้เล้งใหญ่ฮะเนี่ย
ตัดทุกวัน
<laughs>
ตัดทุกวันเลยนะถ้าไม่
บวบต้องตัดทุกวัน
นี่
ตัดแล้วมันจะใหญ่มันจะยาว
ใหญ่ใหญ่เกิน
แม่ค้าไม่ต้องการ
ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ขาไม่เอา
ครับครับ
ใหญ่เท่าข้า
ลองดูโอ้โหเนี่ยคุณน้ำฝนมะละนี่มะละอะไรมะละยักษ์เหรอฮะ
นี่ <laughs> มะระจีนธรรมดานี่แหละค่ะ
แล้วทำไมพ่นมันใหญ่ว่าที่เคยเห็นที่ทางตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องยกความดีให้ซูเปอร์แม็กแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดคนทื่อนี้จะทื่อไม่ไหวเลยเนี่ย <laughs> มะละมันจะใหญ่กว่าตัวคนทื่อเลยเนี่ยอ๋อ
เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความดีใจที่ทางบริษัทให้โอกาสชาวบ้านอย่างเราได้ใช้อะค่ะ
ครับครับภูมิใจไม่ถึงว่าใช้ไปได้ผลิตภัณฑ์ดี
ที่ดีและได
แล้วก็มีเงินเหลือเข้ากระเป๋าเยอะๆใช่ไหมครับ
้ และยังมีผักปลอดสารพิษให้ชาวบ้านกิน่
ใช ตรงนี้มันคือเป็นชีวภาพนะครับ
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับโอเคนะครับ